พอไหมหรือจะ พอแล้วนะพอละพอสมควรครับ
ครับอย่าเพิ่งครับมีเดี๋ยวนั่น ของ ของทอดเราเรา เราไม่ใช่กินไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ของทอด ทานได้แต่น้อยๆหน่อย
ครับ
และก็ต้องทอดด้วย
น้ำมันปาล์ม
น้ำมันปาล์มอย่างเดียว นะฮะแต่ได้แบบผัดเร็วๆอะไรเงี้ยนะครับไม่เป็นไรครับน้ำมันถั่วเหลืองได้ครับนะฮะแต่ได้แบบผัดนานๆทอดนานๆเนี่ยที่ต้องใช้อุณหภูมิสูงๆไม่เหมาะสม
ยังผัดผักบุ้งแล้วใช้ได้ป่ะผัดผักบุ้ง
ผัดผักบุ้งแต่ต้องเร็วแล้วก็อย่านานนะครับ
แบบผักบุ้งไฟแดง
ได้ได้ครับ
เอาพอแล้วค่ะพอแล้ว
ก็สนใจ
เดี๋ยวรายละเอียดไปหากันเอาเองนะคะ คำถามที่ทุกคนสงสัยนะคะอาจารย์คะ ฟังมาถึงตรงนี้คิดว่าทุกคนคงตัดสินใจแล้วแหละว่า น่าจะทานมังสวิรัติกันดีกว่าใช่ไหมคะใครอยากทานมังสวิรัติยกมือขึ้น อาจารย์ชื่นใจไหมคะ แต่ แต่ว่า จะเป็นไปได้เหรอคะอาจารย์คะที่เขาอยู่ในสังคมปัจจุบันที่เดินไปไหนร้านอาหารทุกร้านก็เป็นร้านอาหารที่มีเนื้อสัตว์ อาจารย์จะให้คำแนะนำในการที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้ ไม่เดือดร้อนโดยที่มีอาหารมังสวิรัติทานนะคะอาจารย์จะต้องทำยังไงคะขอคำแนะนำค่ะอาจารย์คะ
คือจริงๆแล้วถ้าเผื่อเรารู้จักสั่งอาหาร นะฮะรู้จักเข้าร้านอาหารผมไปร้านข้าวต้มทั่วไปครับนะฮะก็เห็นเขาวางเนื้อสัตว์วางอะไรต่ออะไรอยู่ แต่เราก็สั่งของเราได้ครับ ผัดผัก นะฮะ พวกเต้าหู้เขามีอยู่แล้วทุกร้านครับนะฮะ แล้วก็ ถ้าเผื่อจำเป็นจริงๆ นะฮะ เราทานไข่ไก่ได้ เพราะอะไรไข่ไก่ไม่มีเชื้อ เราไม่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเพราะมันไม่มีชีวิตครับ นะฮะไข่ไก่เนี่ยโดยทั่วไปไม่มีการผสมพันธุ์นะครับนะฮะมันออกมาเป็นไข่โดยไม่มีชีวิตเราจะทิ้งไว้มันก็ไม่เป็นไม่เป็นชีวิตขึ้นมาเพราะฉะนั้นไม่ไม่ไม่เป็นการทำร้ายสัตว์แต่ถ้าเกิดไข่เป็ดมีชีวิตครับ นะฮะนั้นไข่เค็มจะมีชีวิต นะส่วนใหญ่ใช้ไข่เป็ดแล้วก็พวกไข่นกกระทาไข่อะไรพวกนี้มีชีวิตทั้งนั้น นะฮะอย่าไปทานมันครับเพราะว่ามันจะโตขึ้นมามีชีวิต แล้วเราไปทานก็เท่ากับว่าเราไปตัดชีวิตของมันไปเรียบร้อย นั้นเด็กที่โรงเรียนของเรามีการทานทานไข่เจียวไข่อะไรไข่ พวกนี้ได้บ้างนะครับนะฮะ แต่ก็ แล้วก็มันเป็น ตัวที่มี สารที่เป็นประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของเด็กมีโปรตีนสูงนะครับ ซึ่งก็เป็นประโยชน์แต่คนอายุมากอย่าไปทานอะไรพวกนี้มากนักเพราะว่ามันมี พวกคอเลสเตอรอลค่อนข้างจะสูง ในไข่แดงนะครับนะฮะ ตัวนี้ต้องหลีกเลี่ยงสำหรับคนที่อาวุโสหน่อย นะครับ จะไม่เหมาะสมเพราะฉะนั้นมองในแง่ของสุขภาพแล้ว เอาละอนุโลมได้สำหรับเยาวชน แต่ แต่ต้องเป็นไข่ไก่อย่างเดียวนะครับเพราะว่าเราจะต้องไม่ทานอะไรที่เป็นการทำลายชีวิต ครับ
ค่ะ ค่ะพวกเรามองเห็นช่องทางที่จะทานมังสวิรัติได้ยังคะ แล้วเราจะทานกันไหมคะ ทาน ทีนี้ขอคำถามสุดท้ายนะคะอาจารย์คะพวกท่านคงมีคำถามในใจว่ากรณีที่เราไปในสถานที่ที่ไม่มีไข่ไก่ด้วย นะคะเช่นไปงานเลี้ยง อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์คะเราสามารถที่จะทานแบบที่เขามีเนื้อสัตว์ปนมากับผัก เราเลือกทานเฉพาะผักอย่างนี้ถือว่าได้ไหมคะอาจารย์คะ
คือยังไงมันก็มีเนื้อสัตว์ปนเข้ามานะฮะเพราะว่าเราทอด ผักกับเนื้อสัตว์เนี่ย
ค่ะ
นะฮะมันมีส่วนของเนื้อสัตว์นะฮะออกมาครับนะฮะแล้วมันก็ทำให้เกิดการปนเปื้อน
ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็ทำให้เรา อนุโลมได้ว่าฆ่าสัตว์ได้
อ๋อ
นะฮะ ซึ่งอันนี้เรา เราสู้ไม่ทานดีกว่า
ถือว่าเรายังเลี่ยงบาลีอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับ เพราะฉะนั้น
คือ
ผมไปงานเลี้ยงอะไรทั้งหลายเนี่ยเอาละ
ค่ะ
ก็จะดูว่ามีอะไรที่ไม่มีเนื้อสัตว์จริงๆไม่ปนเข้ามานะครับ แล้วก็พอเราทำอย่างนั้นสักพักหนึ่งเจ้าภาพเริ่มเห็นละว่าเราทานมังสวิรัติ
ค่ะ
พอเขาเชิญผมครั้งต่อๆไปเขาจะเตรียมอาหารมังสวิรัติไว้ให้เอาละก็ยอมรับว่าเขาลำบากขึ้นอีกนิดนึง
ค่ะ ไม่ลำบากเลยค่ะอาจารย์
แต่จริงๆก็ไม่ลำบาก
ค่ะ
และค่าใช้จ่ายก็น้อยลงไปด้วยนะครับเพราะผักจะถูกกว่าเนื้อสัตว์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น เขาก็ยินดีครับแล้วเขาดีใจเมื่อเราทาน ผักนะครับเขาจะเริ่มรู้สึกว่าเออสบายใจขึ้นไม่ต้องไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเพื่อมาเลี้ยงเรานะครับอันนี้เขาก็จะได้บุญไปด้วยครับ
ค่ะ งั้นก็เราก็คงจะทานกันได้นะคะหรือถ้าเกิดไม่มีจริงๆมันไม่มีอะไรให้เลือกเลยหรือเขายังไม่ได้ให้ความสำคัญกับพวกเราเหมือนกับอาจารย์ที่เวลาจะไปงานไหนแล้วเขาไม่ได้เตรียมมังสวิรัติไว้ให้เราเลือกทานแต่ผลไม้ก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ผลไม้ได้ครับขนมหลายอย่างก็ได้ครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นคงจะหมดข้อข้องใจสำหรับการที่จะดำเนินชีวิตโดยเลือกทานเฉพาะมังสวิรัตินะคะเพื่อให้สุขภาพดีสมองดีไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่นไม่ต้องจองเวร วนเวียนในการเกิดมาใช้กรรมอีกต่อไป นะคะขอกราบขอบพระคุณสำหรับการบรรยายในหัวข้อที่หนึ่งค่ะอาจารย์คะ คราวนี้ <laughs> ฝากอนาคต <laughs> ขอเชิญนักเรียน ทุกท่านได้ไหมคะ อยากเห็นนะคะ <laughs> ขอเชิญนักเรียนโรงเรียนสัตยาไสค่ะ นะคะขอมอบทุนการศึกษาอันนี้เป็นน้ำใจจากทุกท่านที่มาเข้าค่ายส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นเอ่อเงินจาก ที่ผู้ซื้อผลิตภัณฑ์พาเมล่ามาอีกส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นเงินส่วนตัวของอาจารย์อุบลส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นเงินที่ท่านได้ทำบุญมาแล้วก็บอกว่าให้ไปสร้างบุญให้ทุกๆบุญนะคะทาง baansuanpyramid เห็นว่านักเรียนโรงเรียนสัตยาไสเป็นผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นมากกว่าพระโสดาบันเป็นถึงพระโพธิสัตว์เพราะฉะนั้นถือว่าได้ทำสังฆทานธรรมทานแล้วก็ได้สร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ นะคะเเป็นปัจจัยที่มาจาก ความเต็มใจศรัทธา อันเปี่ยมล้นของทุกๆคนโดยไม่ได้เบียดเบียนตัวเองแล้วก็ไม่ได้เบียดเบียนใครมาเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ นักเรียนโรงเรียนสัตยาสายมูลนิธิดร.องค์ชูสารณอยุธยาเนี่ยได้นำเงินจำนวนนี้ที่มาจากศรัทธา ของผู้ที่มาเข้าค่ายรวมทั้งของบ้านสวนพีระมิดเนี่ยนำไปใช้จ่าย นะคะเป็นจำนวนเงิน สามหมื่น บาทขอให้
นะครับ
อาจารย์จะจัดใครเป็นผู้รับคะ ค่ะขอเชิญนักเรียนโรงเรียนสัตยาสาย คือทุกคนอยากเห็นค่ะว่าเด็กดีเนี่ยที่ปฏิบัติสมาธิ แล้วเรียนเก่งสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ทุกคนทุกรุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีบุคลิกภาพยังไง นะคะ อาจารย์คะอยากจะสัมภาษณ์เขาบ้างนิดๆหน่อยๆได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับเชิญเลยครับ
ค่ะขออนุญาตชายหนุ่มชื่ออะไรลูก
ต๊อดครับ ภัควัฒน์
ค่ะอยู่ชั้นไหนคะ
ชั้นม หกครับ
ค่ะเอาเวลาเรียนเนี่ยหนูทำสมาธิตอนไหนบ้างครับลูก
ก่อนเรียนทุกครั้งครับ
ก่อนเรียนทุกวิชาเลยหรือเปล่าคะ
ก็เฉลี่ยแล้ววันละประมาณอย่างน้อยสามครั้งครับ
อย่างน้อยสามครั้งนะคะแล้วอยู่ประจำในโรงเรียนไหมครับ
ประจำตลอดครับ
แล้วจริงๆแล้วหนูเป็นคนจังหวัดไหนครับ
ก็ ลพบุรีนะครับ
ลพบุรีนะคะแล้วมาเรียนที่นี่มีความสุขไหมครับ
มีความสุขครับ
แล้วเรื่องการทานอาหารนี่เป็นอุปสรรคไหมครับ
ไม่เป็นอุปสรรคครับ เพราะว่า หนึ่งเพราะว่าเราฝึกมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กครับ
มาอยู่โรงเรียนนี้ตั้งแต่เด็กแล้วใช่ไหมคะ
ครับ มาแต่ปหนึ่ง
ค่ะแล้วสุขภาพร่างกายตอนนี้เป็นยังไงคะเชิญมาทางนี้เลยค่ะ สุขภาพ เจ็บป่วยอะไรบ้างไหมคะ
ก็เรื่องเจ็บป่วยเป็นเรื่องธรรมดาครับ แต่ก็แข็งแรงเพราะว่า ก็เป็นนักกีฬาโรงเรียนนะครับ
เป็นนักกีฬาโรงเรียนด้วยค่ะอ่าเดี๋ยวคุยกับคนอื่นบ้างนะคะปลูกผักเป็นไหมลูก
เป็นครับแล้วได้เรียนเกษตรนะครับ
ได้เรียนเกษตร เคยกอดดร.อาจองค์ไหมคะ
เคยค่ะ
กี่ครั้งคะทุกวัน
ก็ ทุกวันนะคะ
เดี๋ยวนี้ยังกอดอยู่ไหมคะ
กอดค่ะ
ตอนมานี่กอดหรือยัง
กอดแล้วค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงเวลากอดท่าน
อบอุ่นเหมือนคุณพ่ออะค่ะ
แล้วเคยเคยตีพุงท่านไหมคะ
ก็เคยแค่ลูบๆ
เชิญค่ะ แล้วหนูล่ะคะเคยกอดดรองค์ไหมคะ
เคยค่ะ
แล้วตอนที่กอดเนี่ยนึกยังไงถึงกอดคะ
ก็ก็ผูกพันนะคะ เพราะว่าท่านก็ดูแลเราดีเหมือนลูกๆอะนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็เลย รู้สึกอยากกอดอย่างเงี้ยค่ะ
มีใครในโรงเรียนนี้ไม่เคยกอดดรองค์ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
กอดเองหรือว่าท่านบอกให้กอด
กอดเอง